กระเทย ตกงานแล้วจ้า
และนี่คือรายการวาไรตี้ที่แซ่บสุดใน3โลกสามแซ่บ
ล่าสุดเพจ Facebook Polyplus Entertainment โพสต์ประกาศแจ้งนะคะ โดยที่ระบุว่าจากเหตุการณ์คุณม้าอรนภาคอมเมนต์ Facebook ส่วนตัวด้วยถ้อยคำไม่เหมาะสม ขณะนี้คุณม้าอรนภามีความไม่สบายใจและไม่สะดวกใจ จึงขอยุติการทำหน้าที่พิธีกรในรายการสามแซ่บตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 20 กันยายนนี้เป็นต้นไป บริษัท Polyplus ขอเคารพสิทธิ์ในการตัดสินใจของคุณม้าอรนภาจึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบ ขณะเดียวกัน เพื่อนพิธีกรที่ร่วมรายการท่านหนึ่งของคุณม้านะคะ ก็คือคุณมดดำคชาภา ก็ได้เล่าถึง การโทรศัพท์ไปหาคุณม้าเพื่อที่จะพูดคุยถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ แล้วคุณมดดำก็เล่าว่าคุณม้าเนี่ยพูดว่าฉันเข้าใจว่าอะไรเกิดขึ้นกับฉัน แต่ฉันไม่อยากเป็นคนตกงาน ขอบคุณที่เป็นห่วง แต่ฉันรู้แค่ว่าหลังจากนี้จะต้องทำอย่างไร ฉันไม่อยากเป็นคนตกงาน ฉันรู้ว่ามันจะเกิดขึ้น แต่ไม่คิดว่าจะแรงขนาดนี้ ลามจากคุณม้าอรนภา ก็มากันที่คุณเหมี่ยวปวันรัตน์กับคุณท็อปดารณีนุชนะคะ เมื่อวานนี้ก็เป็นกระแสค่ะ จากเหตุที่ทั้งสองท่านเคยพูดถึงการเสียชีวิตของลุงอาเกล ซึ่งไปรับลูกสาวที่ไอทีสแควร์แล้วก็ถูกยิงจากมือปืนป๊อปคอร์นจนกระทั่งป่วยพิการ 8 เดือนแล้วก็เสียชีวิต เมื่อวานนี้ในโลกออนไลน์เนี่ยเขาพูดถึงประเด็นนี้นะคะว่าทั้งสองท่านเนี่ยพูดถึงการเสียชีวิตของลุงอาเกลในเชิงสนุกสนาน แล้วก็มีบางช่วงมีบางคำพูดที่พูดบนเวทีกปปส.สมัยนั้น ที่เหมือนกับสนับสนุนการใช้ความรุนแรงการใช้อาวุธแล้วก็ไม่เคยออกมาขอโทษทั้งครอบครัวคนตายแล้วก็สังคม เมื่อวานก็เลยเกิดกระแสในลักษณะเดียวกันกับของคุณมาเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ รวมไปถึงลามไปที่คุณสินใจด้วยค่ะ คุณสินใจ เปล่งพานิช เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจทั้งคุณม้าแล้วก็คุณเหมี่ยวนะคะ ก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ก็เลย โดนไปด้วยอีกท่านหนึ่งเนี่ยค่ะโดยที่คุณนกสินใจเข้าไปตอบคอมเมนต์นะคะบอกว่าที่ให้กำลังใจคือให้ในฐานะน้องในฐานะเพื่อนร่วมวงการผิดถูกหยาบคายหรืออย่างไรเป็นอีกเรื่องหนึ่งเราเชื่อว่าพี่เขารู้ดีเราเป็นรุ่นน้องเราเคารพรุ่นพี่นั่นคือสิ่งที่เราควรทำเท่านั้นค่ะ
ตกงานแล้วจ้า